การทำ Delivery กับสเต็กไม่ใช่เรื่องง่าย
พูดเป็นว่าเหมือนวิกฤตเป็นโอกาส
อย่าทำทุกอย่างตามกระแสเป็น New Normal ของ Le Boeuf อีกเช่นกัน
จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้าจะเกิดเหตุการณ์โควิดร้านของเราเนี่ยขายสเต็กช่วงตั้งแต่เกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยทำให้กลุ่มลูกค้าลดลง
ก่อนหน้านี้ทาง Le Boeuf เองเราเป็น Fine Dining 100% การสั่งกลับบ้านเองก็แทบจะไม่มีจำได้ว่ายอดขายทั้งร้านอยู่ไม่ถึง
จะน้อยมาก
2,000 บาท
สิ่งที่เราต้องคิดกันเลยนะจุดนั้นต้องคิดว่าทำยังไงให้สามารถ continue ได้ต่อรวมถึงพนักงานต่างๆด้วย
สตาร์ทเริ่มในสิ่งที่เราไม่เคยทำ
ใช่
ก็คือการทำ Delivery ครับ ซึ่งถือว่าเรามี learning curve ที่ค่อนข้างเร็วพอสมควร เพราะต้องยอมรับว่าการทำ Delivery อาหารประเภทสเต็กไม่ใช่เรื่องง่าย ซึ่งพอหลังจากอาทิตย์นั้นเราเริ่มนิ่งกับสูตรกับวิธีการทำ process ต่างๆครับค่อนข้างได้รับผล feedback ที่ดีมากๆตัวโปรโมชั่นที่ทำให้
ค่อนข้างดีมาก
kick off สร้างลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ คือตัว 299 บาท สิ่งที่เขาได้คือสเต็ก1ชิ้น แล้วก็มีซุปหรือสลัดที่เลือกได้ ซึ่งถือว่าเป็น compact set ใน 1 อิ่มสำหรับ Fine Dining ลูกค้าก็เกิดความกล้าที่จะลอง 299 นี่ได้รับ feedback จากลูกค้ากลุ่มใหม่
ค่อนข้างดี
วันหนึ่งอาจจะมีถึงขั้นแบบ 200 ออเดอร์ถึง 300 ออเดอร์ใน
ใช่
1 วัน
จริงๆแล้วเราจะพูดเป็นว่าเหมือนวิกฤตเป็นโอกาสเลยก็ว่าได้
ซึ่งอันนี้ครับทำให้ณวันที่เราเปิดขึ้นมาเป็นที่น่าประหลาดใจว่าเราได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำ
ใช่ ในส่วนของการที่เรามี Delivery แล้วเนี่ยเราก็ยังมีเรื่องของการ Pick up มีลูกค้าหลายท่านที่รู้สึกว่าอยู่ area นี้อยู่ใกล้ๆกับทางร้านเราก็สามารถที่จะมา Pick up และรับของจากทางร้านเราได้เองเลย
ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าลูกค้าค่อนข้างที่จะพอใจมากๆ เพราะว่ามาเสร็จเขาไม่ต้องเสียเวลาในการนั่งรอหรือนั่งออเดอร์หรือทวนออเดอร์อีกรับได้เลย แล้วสามารถเอาไปทานได้ที่บ้านหรือออฟฟิศเป็นการย่นระยะเวลาได้พอสมควรเลยทีเดียว
ยังไงแน่นอนครับ เราต้องมี Delivery อยู่แน่ๆ เราเห็นลูกค้าด้วยแหละครับว่าเป็น 2 กลุ่มนะครับ กลุ่มนึงก็คือกลุ่ม Dine In เป็น regular customer และเรายังจะได้กลุ่มใหม่ก็คือกลุ่มที่เป็น Delivery ด้วยซ้ำอาจจะเป็นยุคใหม่ของร้าน Le Boeuf ที่สามารถเสิร์ฟ Delivery Pick up แล้วก็มี Dine In อย่างเป็น Fine Dining ได้เลยครับ
ท้อได้แต่อย่าถอยครับ ก่อนที่เราจะเจอ keyword success โปรโมชั่นต่างๆ ที่เราประสบความสำเร็จมาก่อนหน้านี้ ต้องบอกว่าเรามีความลับคือเราก็ประสบความล้มเหลวกับประมาณ 1 หรือ 2 แคมเปญ
แต่ถ้าเรายิ่งรู้เร็วทันเร็วเท่าไหร่ทำให้เต็มที่ที่สุดหลังจากนั้นก้าวไปข้างหน้าเอาใจเขามาใส่ใจเราเราต้องรู้ให้ได้ว่าลูกค้าต้องการอะไร
สำหรับผู้ประกอบการร้านค้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คุณต้องรู้ตัวเองว่าคุณเป็นใคร ความหมายคือคุณต้องหา Product Hero ให้ได้ สินค้าที่เป็นตัวที่ Top of Mind ของลูกค้าของคุณคืออะไร อย่าคือทำทุกอย่างตามกระแส เพราะกระแสมันมีขึ้นและมีลง ซึ่งร้านอาหารจุดแข็งก็คืออาหาร เราก็เอาอาหารตรงนี้แหละมาเป็น Product นำ ซึ่งพอเราคุมด้วยบริการด้วยมาตรฐานของสินค้าต่างๆ ลูกค้าเห็น มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้ากลับมาเองโดยธรรมชาติ